สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาแชร์เรื่องราว แผนลวงสายลับแห่งศตวรรษกับทุกคน ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสาม ซาร่าสมิธทำกิจวัตรเหมือนเคย กวาดถูทำความสะอาดบ้านไป ก็นึกไปด้วยว่าวันนี้แฟนหนุ่มปริศนาของเธอจะมาหาเธอหรือเปล่า จังหวะนั้นกริ่งประตูก็ดังขึ้น ซาร่ามองออกไปข้างนอกผ่านทางตาแมวเห็นผู้ชายใส่สูทสองคนยืนอยู่ เธอไม่กล้าเปิดประตู ผู้ชายสองคนด้านนอก พูดผ่านประตูมาว่า คุณซาร่า สวัสดีครับ เราลองคุยกันหน่อยได้ไหม ผู้ชายสองคนนี้เรียกเธอว่าซาร่า เธออดไม่ได้ที่จะทำสงครามเย็นสักหน่อย มันเรื่องอะไรกันนะ หลายปีมานี้ ซาร่าไม่ได้ใช้ตัวตนจริงๆของเธอในการดำรงชีวิตเลย แต่สวมรอยใช้ตัวตนของมาเรียเฮนดี้ เพื่อนสนิทของเธอคนที่รู้ชื่อและตัวตนที่แท้จริงของเธอ มีแค่แฟนหนุ่มสายลับปริศนาของเธอเท่านั้น หรือว่าตัวตนของฉันถูกเปิดเผยแล้ว ขณะที่คิดว่าควรจะหลบหนีอย่างไร ชายสองคนด้านนอกก็พูดผ่านประตูมาอีกว่า คุณซาร่า คุณไม่ต้องกังวลไป พวกเราไม่ได้ประสงค์ร้าย ที่วันนี้มาหาคุณ ก็เพราะต้องบอกความจริงกับคุณ พวกเราต้องขออภัยอย่างยิ่ง แต่จะไม่บอกคุณก็ไม่ได้ ว่าสิบปีมานี้คุณใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางการโกหกคำโตมาโดยตลอด ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซาร่าได้รู้จักกับโรเบิร์ต เฮนดี้ ฟรีการ์ด ตัวละครหลักฝ่ายชายของเรื่องในวันนี้ โรเบิร์ตเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เติบโตที่เมืองดาร์บี้เคาน์ตี้ ประเทศอังกฤษ พ่อแม่ของเขาทำกิจการฟาร์มแห่งหนึ่งดังนั้นในตอนเด็ก โรเบิร์ตจึงถูกที่บ้าน ร้องขอให้ช่วยงานในฟาร์มเป็นประจำ แต่พอนานวันเข้า โรเบิร์ตรู้สึกว่าชีวิตในฟาร์มไม่สนุกเอาเสียเลย จึงคิดจะไปจากที่นี่ ดังนั้นตอนที่โรเบิร์ตอายุ สิบห้า ปี เลยหยุดเรียนกลางคัน และไปจากบ้านเกิด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โรเบิร์ตรอนแรมมาถึงเมืองนิวพอร์ต สหราชอาณาจักร และทำงานอยู่ในบาร์ใกล้ๆกับวิทยาลัยการเกษตรแห่งหนึ่งโรเบิร์ตอาศัยลีลาการพูดจนน่าขบขัน และรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา ไม่นานนักก็สนิทสนมกับนักศึกษาคนอื่น โดยเฉพาะนักศึกษาสามคนที่มักจะมาดื่มเหล้าในบาร์ที่โรเบิร์ตทำงานอยู่ พวกเขามีชื่อกันว่า จอห์น ซาร่า และมาเรีย และนักศึกษาชายที่ชื่อจอห์นได้กลายเป็นพี่น้องกับโรเบิร์ตในเวลาไม่นาน อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งสามคนทำตัวเหมือนเช่นเคย มาหาโรเบิร์ตและคุยเล่นกันที่บาร์ วันนั้นสีหน้าของโรเบิร์ตไม่ดีเอามากๆ จอห์นจึงถามเขาว่า พี่ชายเป็นอะไรไป สีหน้าไม่สู้ดีเท่าไหร่เลย โรเบิร์ตจึงดึงเขาไปที่มุมค่อนข้างสงบสงบมุมหนึ่ง แล้วบอกกับเขาว่า เรื่องที่ฉันจะเล่าให้นายฟังวันนี้ ห้ามบอกใครเด็ดขาด ว่าจริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่พนักงานบาร์ธรรมดาธรรมดา ตัวตนจริงๆของฉันคือสายลับของ The Security Service หรือ Military Intelligence Section ไฟว์ หรือ เอ็ม ไอ ห้า ตอนนี้ฉันกำลังแฝงตัวอยู่ในบาร์เพื่อเฝ้าสังเกตผู้ก่อการร้ายบางคนของขบวนการการก่อการร้าย ไอ อาร์ เอ ช่วงนี้ภารกิจของฉันได้รับอุปสรรคใหญ่มาก คนทั่วไปที่ได้ฟังคำพูดแบบนี้เข้า ต้องคิดว่าโรเบิร์ตล้อเล่นแน่ๆ แต่นึกไม่ถึงว่าจอห์นกลับเชื่อ และความเชื่อของจอห์นก็ไม่ใช่ว่าปราศจากซึ่งเหตุผล เพราะนับจากทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ของศตวรรษที่ ยี่สิบ จนกระทั่งถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ชาวลอนดอน ตลอดจนทั่วทั้งสหราชอาณาจักร ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความหวาดกลัวมาตลอด นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา กองทัพสาธารณรัฐไอร์แลนด์หรือ ไอ อาร์ เอ เปิดปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยจุดมุ่งหมายก็คือ หวังแยกไอร์แลนด์เหนือออกจากสหราชอาณาจักร และไปรวมเป็นไอร์แลนด์เดียวในท้ายที่สุด พวกเขาจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธ โจมตีอาคารราชการทุกประเภท รวมถึงสาธารณูปโภคพื้นฐานไม่หยุดหย่อน เป้าหมายก็เพื่อให้ได้รับความสนใจจากรัฐบาลอังกฤษ แล้วใช้เหตุนี้ทำการเจรจากับพวกเขา เกลี้ยกล่อมให้อังกฤษถอนทหารออกจากไอร์แลนด์เหนือ เฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปีเดียวนี้พวกเขาทำการโจมตีในอังกฤษถึง สามสิบแปด ครั้งและในวิทยาลัยที่จอห์น ซาร่า และมาเรีย ทั้งสามคนเรียนหนังสืออยู่แห่งนี้ มีเพื่อนนักศึกษาจับได้อยู่เหมือนกัน ว่ามีนักศึกษารายหนึ่ง มีความเกี่ยวข้องกับขบวนการก่อการร้าย ไอ อาร์ เอ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ เมื่อได้ยินเพื่อนสนิทตัวเองพูดว่า ฉันเป็นสายลับ นอกจากจะตื่นตะลึงแล้ว ยังมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วย รู้สึกว่า ว้าว นึกไม่ถึงว่าเพื่อนซีของฉัน จะเป็นคนที่ทั้งเจ๋งทั้งเท่ขนาดนี้ ทว่าคำพูดที่ทำให้จอห์นตื่นตกใจยิ่งขึ้น อยู่ที่ตอนท้าย เพราะไม่นึกว่าโรเบิร์ตจะบอกกับจอห์นว่า ตอนนี้เขาต้องสะกดรอยตามนักศึกษาที่มีตัวตนน่าสงสัยหลายคนในวิทยาลัย แต่เพราะเขาไม่ใช่นักศึกษา เขาเลยหวังให้จอห์นเข้าร่วม เอ็ม ไอ ห้า มาเป็นลูกน้องของเขา และใช้สถานะนักศึกษามาช่วยโรเบิร์ตปฏิบัติภารกิจ พอได้รับคำเชิญแบบนี้ จอห์นไม่มีลังเลเลยสักนิด ตอบตกลงในทันที เพราะเขารู้สึกว่าเรื่องที่เขาทำทั้งหมดอาจสร้างคุณูปการให้กับคนทั้งประเทศได้ โรเบิร์ตใช้ความหวาดกลัวต่อ ไอ อาร์ เอ รวมถึงความใฝ่ฝันถึงอาชีพสายลับอาชีพนี้ของบรรดานักศึกษามาบรรลุเป้าหมายในการควบคุมพวกเขา หลังจากที่จอห์นเข้าร่วมแล้ว โรเบิร์ตก็เริ่มต้นดำเนินการฝึกและทดสอบสุดประหลาดชุดหนึ่งกับเขา เช่น เขาจะทุบตีจอห์นอย่างปราศจากเหตุผลใดๆต่อหน้าสาธารณะ โดยบอกว่าเพื่อฝึกความสามารถในการตอบสนอง หรือถึงขั้นร้องขอให้จอห์นเปลี่ยนกระโปรงนักศึกษาหญิง เดินไปตามท้องถนน แล้วบอกกับทุกคนว่าผมเป็นคนรักเพศเดียวกันเป็นต้น มีหนำซ้ำยังขอให้จอห์นบอกรักกับคนเดินถนนที่ไม่รู้จักกัน โดยบอกว่าเพื่อฝึกความสามารถในการเข้ากับสภาพแวดล้อมได้รวดเร็ว รวมถึงการได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น ทว่าในความเป็นจริงทั้งหมดนี้โรเบิร์ตทำไปเพื่อทดสอบว่าเขามีความสามารถในการควบคุมจอห์นมากแค่ไหน แต่จอห์นก็ปฏิบัติตามคำร้องขอทั้งหมดที่โรเบิร์ตบอกมา โรเบิร์ตยังคิดจะให้ซาร่ากับมาเรียเข้ามาร่วมด้วยเช่นกัน จึงบอกกับพวกเขาทั้งสามคนว่า ไอ อาร์ เอ กำลังเตรียมทำร้ายฉัน ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังรู้ด้วยว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเธอสามคน พวกเขาจึงเตรียมทำร้ายพวกเธอด้วย พวกเราจำเป็นต้องหนีทันที ในเวลานั้น จอห์นเชื่อโรเบิร์ตสนิทใจ แต่ซาร่ากับมาเรียยังไม่เชื่อ ดังนั้น ภายใต้การแนะนำของโรเบิร์ต จอห์นจึงพูดโกหกกับหญิงสาวทั้งสองว่า ตนเองป่วยระยะสุดท้าย อยากจะไปท่องเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนรัก ก่อนจะลาจากโลกนี้ ด้วยการชักชวนของจอห์น ซาร่ากับมาเรียถึงได้ยินยอมไปด้วยกันกับโรเบิร์ตและจอห์น ถึงณจุดนี้ โรเบิร์ตได้บรรลุแผนการขั้นแรกเรียบร้อยแล้ว เขาพาคนทั้งสามลาจากพื้นที่ปลอดภัยในชีวิตของพวกเขามายังสถานที่ซึ่งไม่คุ้นเคยเลยสักนิด ไร้เพื่อนฝูง ไร้ครอบครัว ความหวังเดียวของทั้งสามคนนี้ก็คือโรเบิร์ต เขาบอกกับทั้งสามว่าตอนนี้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง แล้วยังใช้รายงานข่าวบอกกับทั้งสามว่า ถ้าหากพวกเธอไม่อยากกลายเป็นเหยื่อแล้วก็จงเชื่อฟังคำพูดของเขา เขาเป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญของหน่วยงานสายลับ จะต้องคุ้มครองความปลอดภัยของทั้งสาม แต่ว่าในตอนนี้ทั้งสี่คนไม่สามารถปฏิบัติการเป็นทีมได้อีก จำเป็นต้องแยกกัน โดยภายใต้การจัดแจงของโรเบิร์ต จอห์นไปอยู่ดาร์บี้เคาน์ตี้ ซาร่าไปอยู่เชฟฟิลด์ และมาเรียในเวลานั้นถูกโรเบิร์ตพัฒนาให้กลายเป็นคนรัก และอาศัยอยู่ด้วยกันกับโรเบิร์ต เป้าหมายที่โรเบิร์ตทำแบบนี้ก็เพื่อทำให้พวกเขาไม่สามารถติดต่อระหว่างกันได้ โรเบิร์ตจะกลายเป็นผู้ติดต่อและผู้นำในชีวิตเพียงคนเดียวของพวกเขา ขั้นต่อไปโรเบิร์ตบอกกับทั้งสามคนว่า ตอนนี้พวกเธอกลายเป็นสมาชิกของ เอ็ม ไอ ห้า แล้ว หน่วยงานจะปกปิดและปกป้องพวกเธอ แต่ในระหว่างขั้นตอนนี้ต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก เพื่อมารักษาชีวิตของพวกเธอ และปกปิดตัวตนของพวกเธอ ดังนั้นตอนนี้ขอให้พวกเธอโทรศัพท์ไปขอเงินที่บ้าน แล้วโอนเงินเข้าบัญชีลับที่รัฐบาลดูแลโดยตรง รอจนทุกอย่างยุติแล้ว ค่อยคืนให้พวกเธอ นักศึกษาทั้งสามเชื่อโรเบิร์ตอีกครั้ง จอห์นขอเงินกับที่บ้าน สามแสนเก้าหมื่น ปอนด์ ราว สิบเจ็ดจุดสี่สอง ล้านบาท ส่วนซาร่าขอเงินกับที่บ้าน หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ ราว แปด ล้านบาท โดยทั้งหมดโอนให้กับบัญชีที่โรเบิร์ตกำหนด ส่วนมาเรียต้องใช้ชีวิตด้วยการถูกกักขังและทุบตีตลอดเวลา ซึ่งเรื่องเดียวที่เธอทำได้ ก็คือพยายามทำให้โรเบิร์ตพึงพอใจ และในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มาเรียก็ตั้งท้องลูกคนแรกของโรเบิร์ต ส่วนซาร่ากับจอห์นต้องใช้แรงงานโดยไม่ได้ติดต่อกับคนภายนอก ตามการจัดแจงของโรเบิร์ต ซาร่ายังถูกร้องขอให้ทำงานโดยใช้ตัวตนของมาเรีย และใช้ชื่อของมาเรียเปิดบัญชีหนึ่งบัญชี และเอาค่าแรงใส่ไว้ในบัญชีนี้ แต่ตัวมาเรียไม่สามารถแตะต้องเงินในบัญชีได้ มีเพียงโรเบิร์ตเท่านั้นที่แตะต้องได้ โรเบิร์ตเอาทรัพย์สินจำนวนมากที่หลอกมาได้ ไปขับรถหรู ใส่สูทผูกเนคไท ใช้แบรนด์เนมทั้งตัว ซึ่งนี่ทำให้เขาสามารถล่อเป้าหมายต่อไปได้อย่างสะดวกง่ายดายยิ่งขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โรเบิร์ตก็ได้เหยื่ออีกราย เธอคืออลิซาเบธ วัย ยี่สิบสอง ปี โดยเขาใช้วิธีการเช่นเดิม เมื่ออลิซาเบธเชื่อเขาแล้ว ยังกู้เงิน เจ็ดหมื่น กว่าปอนด์ ราว สามจุดหนึ่งสาม ล้านบาท ในนามของเธอเอง และเอาเงินทั้งหมดส่งไปไว้ในมือโรเบิร์ต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โรเบิร์ตได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่รัฐหญิงรายหนึ่งชื่อเลสลี่ ในระหว่าง หก ปีที่คบหากัน เลสลี่ใช้เงินไปกับโรเบิร์ตรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ปอนด์ ราว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โรเบิร์ตสูญเสียการควบคุมจากตัวจอห์น เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จอห์นทำงานกรรมกรมาโดยตลอด เงินที่หาได้ก็ถูกเอาไปหมด แถมยังต้องขอเงินกับที่บ้านเป็นประจำ ครอบครัวของจอห์นเริ่มสงสัยอยู่แล้วแต่แรก ดังนั้นตอนที่โทรศัพท์ไปขอเงินกับที่บ้านในครั้งสุดท้าย จอห์นถูกครอบครัวเกลี้ยกล่อมให้กลับบ้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด จอห์นถึงไม่ได้แจ้งความ เมื่อสูญเสียจอห์น โรเบิร์ตก็หาเป้าหมายคนต่อไปของเขาได้อย่างรวดเร็ว ในปี สองพัน เขาได้รู้จักกับผู้หญิงอีกคนชื่อเรนาตา เธอเป็นเจ้าของบริษัททำความสะอาด ขณะที่รู้จักกับโรเบิร์ต เรนาตาเพิ่งเลิกรากับแฟนหนุ่มคนล่าสุด แถมยังตั้งครรภ์อยู่เจ็ดเดือนด้วย เพศหญิงในเวลาแบบนี้จะอ่อนแอที่สุด หลอกง่ายที่สุด โรเบิร์ตจึงได้รับความไว้วางใจจากเรนาตาในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งสองสร้างความสัมพันธ์แบบคู่รัก โดยที่โรเบิร์ตยังคงบอกกับเรนาตาเช่นเคย ว่าเขาเป็นสายลับ ไม่สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นเวลานานๆได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น เป้าหมายที่เขาบอกแบบนี้ก็เพื่อความสะดวกที่ตนเองจะได้ไปมาหาสู่ในระหว่างผู้หญิงหลายๆคน ด้วยเหตุนี้บรรดาสาวๆเหล่านี้จึงสมัครใจนำทรัพย์สินของตน รวมถึงทรัพย์สินของพ่อแม่ มอบให้โรเบิร์ตไปทั้งหมด และสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดคือ ซาร่ายังได้มาทำงานในบริษัททำความสะอาดของเรนาตาโดยการจัดแจงของโรเบิร์ตด้วย หากแต่โรเบิร์ตก็ไม่อนุญาตให้ซาร่าคบหาสมาคมกับใคร ทั้งยังบอกกับคนอื่นอีกว่า ซาร่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องไปพูดคุยกับซาร่า ถึงขนาดที่มีอยู่ครั้งหนึ่ง โรเบิร์ตกับเรนาตาจูจีกันอยู่ที่ชั้นบนของอพาร์ตเมนต์ ในขณะที่ซาร่าถูกซ่อนอยู่ในห้องน้ำที่ชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์ เพราะกลัวถูกเปิดเผยสถานะ โดยที่ไม่ได้ออกมาจากห้องน้ำ และไม่ได้กินอาหารเลยตลอดหลายวัน ดื่มเพียงน้ำจากก๊อกน้ำในห้องน้ำเท่านั้น ในปี สองพันหนึ่ง ในที่สุดมาเรียก็ไม่อาจทนต่อไป เธอไปจากโรเบิร์ต พาลูกๆกลับไปอยู่กับพ่อแม่เธอ ในช่วงเวลา แปด ปี มาเรียให้กำเนิดลูกสองคนแก่โรเบิร์ต แต่ในช่วงเวลานี้สามีของเธอมักไม่อยู่บ้าน เวลาอยู่บ้านก็จะตบตีเธอ และเธอก็ไม่สามารถติดต่อกับใครได้ด้วย หลังจากที่มาเรียจากไปไม่นาน โรเบิร์ตก็รู้จักกับเหยื่ออีกราย เธอคือแคโรไลน์ คาวเปอร์ เธอเป็นทนายความสาวที่ประสบความสำเร็จ ทั้งคู่ตกสู่ห้วงแห่งความรักอย่างรวดเร็ว จนถึงขนาดมั่นหมาย แคโรไลน์เข้าใจไปชั่วขณะว่า ชายที่อยู่ตรงหน้าคนนี้คือคนที่เธอต้องการใช้ชีวิตที่เหลือในอนาคตด้วย จนกระทั่งวันหนึ่ง จู่ๆคู่หมั้นของเธอก็ติดต่อไม่ได้ เธอจึงจับได้ว่าเงินก้อนโตในบัญชีธนาคารตัวเองถูกโอนย้ายไปแล้ว เธอถึงได้รู้ว่าเธอถูกหลอกเข้าแล้ว แต่แคโรไลน์เป็นทนายความจึงแจ้งความในทันที และนับแต่นั้นเป็นต้นมาโรเบิร์ตจึงเป็นที่จับตาของตำรวจอังกฤษ และเขาก็ถูกจับกุมในที่สุด และทั้งนี้ยังเป็นเพราะเหยื่อรายสุดท้ายด้วย นั่นคือหญิงที่ชื่อคิมเบอรี่ คิมเบอรี่ทำงานในอังกฤษ เธอเป็นนักจิตวิทยาเด็กชาวอเมริกัน ในตอนที่โรเบิร์ตเพิ่งเริ่มต้นคบหากับคิมเบอรี่ ได้ร่วงรู้โดยบังเอิญว่าพ่อเลี้ยงของคิมเบอรี่ถูกลอตเตอรี่มูลค่า ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ราว หกร้อยแปดสิบ ล้านบาทที่อเมริกา พอได้ยินมูลค่านี้เข้าเท่านั้น โรเบิร์ตก็ตาเป็นประกาย ใช้ข้ออ้างแบบเดิมๆ เชื้อเชิญเธอเข้าร่วมหน่วยสายลับ คิมเบอรี่ตอบตกลงทันควัน จากนั้นโรเบิร์ตก็บอกกับเธอว่า หากเธอต้องการเข้าร่วมหน่วยงานนี้แล้วก็ จะต้องทำการเสียสละครั้งใหญ่ และจะติดต่อครอบครัวกับเพื่อนฝูงไม่ได้ คิมเบอรี่ตอบตกลง ด้วยเหตุนี้หลังจากทั้งสองใช้ชีวิตแบบปลีกตัวออกจากสังคมมาระยะหนึ่ง ในที่สุดโรเบิร์ตก็เห็นโอกาสเหมาะ ต่อสายโทรศัพท์หาพ่อแม่ของคิมเบอรี่ที่อเมริกา แล้วบอกกับพ่อแม่ของเธอว่าลูกสาวของพวกเขาเข้าร่วมหน่วยงานสายลับแต่ถ้าอยากเป็นสายลับอย่างเป็นทางการต้องผ่านการทดสอบหนึ่งหลักสูตรในการทดสอบรอบแรกเธอสอบไม่ผ่านต้องจ่ายค่าสอบซ่อมหลายพันปอนด์แต่จุดที่น่าขำอย่างยิ่งก็คือเหตุที่พ่อแม่ของคิมเบอร์รี่สงสัยในคำพูดของโรเบิร์ตเป็นเพราะว่าความสามารถในการเรียนของคิมเบอร์รี่ดีเลิศเป็นพิเศษมาตั้งแต่เด็กไม่เคยมีเหตุการณ์สอบไม่ผ่านเลยดังนั้นพวกเขาจึงรีบโทรศัพท์หา เอฟ บี ไอ ของอเมริกาสอบถามความเห็นของพวกเขาทาง เอฟ บี ไอ ก็รีบทำการติดต่อกับทางตำรวจอังกฤษเป็นการด่วนจึงได้รู้ว่าที่แท้ตำรวจท้องถิ่นของอังกฤษได้เฝ้าจับตาโรเบิร์ตมาตั้งแต่แรกแล้วตำรวจของทั้งสองประเทศใช้เวลาหลายเดือนวิเคราะห์บันทึกการโทรศัพท์และบัญชีธนาคารที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดของโรเบิร์ตซึ่งในเวลาดังกล่าวโรเบิร์ตก็โทรศัพท์หาพ่อแม่ของคิมเบอร์รี่อีกครั้งซึ่งโดยการชี้แนะของเจ้าหน้าที่สืบสวน เอฟ บี ไอ พ่อแม่ของคิมเบอร์รี่ได้รับสายของโรเบิร์ตและบอกว่าพวกเราสนับสนุนให้ลูกสาวเข้าร่วมงานที่ทำคุณความดีแก่ประเทศงานนี้และพวกเรายังยินดีจ่ายค่าฝึกอบรมด้วยแต่พวกเราร้องขอเพียงประการเดียวก็คือพวกเราอยากพบลูกสาวของพวกเราอีกครั้งเพื่อให้รู้ว่าเธอปลอดภัยดีถ้าหากตัวเธอปลอดภัยดีแล้วก็พวกเรายินดีชำระค่าฝึก สองหมื่น เหรียญสหรัฐราว หกแสนสี่หมื่น บาทพอโรเบิร์ตได้ยินก็ตอบตกลงทันควันเขาบอกว่าเขาจะพาคิมเบอร์รี่ไปที่ลานจอดรถสนามบินฮีทโธรว์กรุงลอนดอนโดยนัดเจอหน้ากันที่นั่นซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่สืบสวน เอฟ บี ไอ กับตำรวจอังกฤษซุ่มอยู่ละแวกนั้นตั้งแต่แรกแล้วและโรเบิร์ตก็โดนจับกุมที่สนามบินนั่นเองตลอดระยะเวลา สิบ ปีโรเบิร์ตหลอกผู้หญิงไปทั้งสิ้น เจ็ด รายและมีผู้ชายหนึ่งรายจำนวนเงินที่ทำการหลอกลวงไปสูงถึง หนึ่ง ล้านปอนด์ราวๆ สี่สิบสี่ล้านสี่แสนสองหมื่น บาทในเดือนตุลาคมปี สองพันสี่ โรเบิร์ตถูกยื่นฟ้องว่ามีส่วนพัวพันกับการลักพาตัว สอง คดี ลักทรัพย์ สิบ คดี และฉ้อโกง แปด คดี ท้ายที่สุดถูกตัดสินจำคุกเพียง สิบ ปีสาเหตุเป็นเพราะในพฤติกรรมการหลอกลวงยกชุดของโรเบิร์ตนี้นอกเหนือจากความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ไม่มีความรุนแรงโดยการใช้กำลังต่อเหยื่อรายใดเลยหรือพูดได้ว่าเขาไม่ได้จับพวกเธอขังเอาไว้ไม่ได้ไม่ให้พวกเธอออกไปไหนไม่ได้จำกัดอิสรภาพของพวกเธอหรือหากพูดอีกในความหมายหนึ่งก็คือเหยื่อเหล่านี้ถูกหลอกด้วยวาทศิลป์ชั้นเลิศของโรเบิร์ตมอบทุกสิ่งทุกอย่างของตนเองให้โรเบิร์ตด้วยความเต็มใจถึงแม้จะบอกว่าปัจจุบันนี้เหยื่อทั้งหมดที่เคยใช้ชีวิตเป็นเวลายาวนานในคำโกหกที่โรเบิร์ตเสกสรรปั้นแต่งขึ้นจะถูกช่วยชีวิตออกมาได้แล้วทว่าบาดแผลในจิตใจของพวกเธออาจจะไม่มีวิธีการเยียวยาไปอีกนาน พวกเธอบางคนถึงขั้นให้กำเนิดลูกเพื่อโรเบิร์ต บางคนสูญเสียการเรียนและการงาน วันเวลาที่ถูกหลอกไปเหล่านั้น ไม่อาจหวนกลับคืนมาได้ตลอดกาล เอาละค่ะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าหากทุกคนชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ